แต่วันหลับตาแต่นกกากลับรังใจลูกพี่ยังไม่สมหวัง
สวัสดีครับ อยู่กับเครื่องเสียงมือ2อีกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Power Amp 4 Channel นะครับ 4 Channel ตัวเล็กๆนะครับ ก็กำลังวัตต์ตัวนี้อยู่ที่ 300 วัตต์นะครับ 300 วัตต์ 4 ช่องนะครับ ก็คือรวม 1,200 วัตต์นะ 300 วัตต์ 4 ช่องนะครับ ตัวนี้เอาไปขับพวกเบส 18 นิ้ว ก็พอมีเสียงนะ แนะนำเต็มที่ก็ช่องละ 1 ดอก แล้วก็เสียงกลางเสียงแหลมนะครับ อีกช่องละ 1 ดอก ถ้าเป็น 15 นิ้วก็เหมือนกันนะครับ เบส1เบสช่อง 1 เบสช่อง 2 แล้วก็เสียงกลางแหลมช่อง 3 ช่อง 4 นะครับ ก็ใช้แบบนี้ก็จะเป็นครบชุดได้พอดีนะครับ อย่างชุด ตัวอย่างชุด test นี้เลยก็ได้นะครับ ก็คือเอา Channel 1 เป็นเบสนะครับ Channel 2 เป็นเบส 18 ช่องละ 1 ดอกนะครับ แล้วก็ช่อง 3 กับช่อง 4 เอาไว้ขับเสียงกลางแหลมนะครับ ก็ 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ ได้เลย ตัวนี้ราคา 5,700 บาทนะครับ 5,700 รวมส่งนะครับ ใครสนใจตัวนี้ก็ทักกันมา Facebook เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรี หรือไม่ก็ Facebook Chonlatee sound นะครับ ได้ทั้ง2เพจ เป็นแฟนเพจ Facebook นะครับ ตัวนี้หลังเครื่องก็จะเป็น jack phone ทั้งหมดนะครับ สัญญาณเข้าจะเป็น jack phone ทั้งหมด เสียบดูตามสัญลักษณ์ได้เลยช่อง A อันนี้ช่อง A ช่อง B นะครับ ช่อง C ช่อง D จะแยกกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ Speakon จะเป็น A และ B อยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นช่อง C อันนี้ช่อง D อยู่ด้านล่าง นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่ต่อสายแบบกดนะครับ ก็จะเรียงตามที่เขียนเลยนะครับ ต่อตามที่เขียนเลย ช่อง A ช่อง B C D แบบนี้นะครับ วิธีต่อก็ตามที่มันที่เขียนอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนปุ่มกดนี้จะเป็นปุ่มรวม ช่อง A กับช่อง B กดสัญญาณปุ๊บจะรวมกันได้นะครับ ถ้าใช้แยกข้างปกติก็กดให้เด้งออกไว้ สภาพด้านนอกเครื่องนะครับ ก็สวยงามดีอยู่นะครับ สวยงามดีอยู่ ในเครื่องก็เรียบร้อยดีนะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยน volume เปลี่ยนสายสัญญาณให้ใหม่ด้วยนะครับ เดินสายสัญญาณใหม่แล้วก็ แจ็คหลังเปลี่ยนใหม่หมดเลย8ตัวนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย จะได้เอาไปใช้งานแล้วไม่คอกแคกนะครับ เสียบทีเดียวติดหมุน volume ก็ไม่คอกแคกนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ โอเคใครสนใจทักมาครับ เครื่องแบบนี้ถ้าต้องการเอาไปใช้กับชุดเล็กๆ ชุดมินิคือเบสด้วยกลางด้วยในตัวเดียวจบ ก็แนะนำให้ใช้ cross 2ทางสักตัวหนึ่ง หรือไม่ก็เป็น pre-tone เป็น pre แยก sub ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น pre cross 3ทางก็ได้ แต่ว่าต้องใช้เป็นช่อง cross เบสก็คือขับเบสไปนะครับ ส่วนกลางแหลมให้ใช้ช่อง pre-tone ก็ได้นะครับ แบบตอนนี้ที่ต่ออยู่ ช่อง1กับช่อง2นะครับ ช่อง1กับช่อง2อยู่ข้างบน อันนี้ก็คือต่อกับ cross เบสนะครับ ต่อ cross เบส ส่วน ช่อง 3 ช่อง 4 ที่อยู่ด้านล่างนะ ต่อกับเป็นช่อง pre รวมก็คือชุดปรับ pre รวมแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ใช้ pre cross 3ทางก็จะเล่นแบบนี้ก็เล่นได้นะครับ3กับ4จะเป็นกลางแหลมนะครับ
You're
3 3 4กลางแหลมแล้วก็1 2ก็จะเป็นเบสนะครับ
All your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me. I give my all to you. My end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you.
การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ 4 Channel หรือจะใช้เป็นกลางแหลมทั้ง 4 Channel เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ บางคนก็เอาไปใช้แยกช่องเป็นตู้มอนิเตอร์ 4 ตู้นะครับ ช่องละ 1 ตู้แล้วก็แยกกันปรับได้เลยนะครับ ยังไงก็ได้นะครับ ก็คือตัวนี้เอาไปขับทั้งเบสทั้งกลางแหลมก็ได้หมดนะครับ อยู่ที่เราเอาไปเลือกใช้งานไปตัด cross โอเคตามนี้
เข้าพื้นดังนั่งลุง ลาป่าสตอมาขอสบการเมืองกรุง
ครับตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีปกตินะครับ Power 4 Channel นะครับ 300 วัตต์คูณ 4 นะ ก็ตัวนี้ราคา 5,700 บาทนะครับ ทักกันมาเลยที่ Facebook เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรี หรือ Facebook Chonlatee sound นะครับ ได้ทั้ง 2 เพจนะครับ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่อง 4 Channel เล็กๆนะ เอาไว้ขับพวกชุดมินินะครับ เบส2ใบ กลาง2ใบนะครับ แยก 4 ช่อง 4 Channel นะครับ สนใจก็ทักกันมาครับ